ใหม่ล่าสุดจากกุ๋งกิ๋ง ชุด วันหรรษาของกุ๋งกิ๋ง นิทานที่ส่งเสริมพัฒนาการทางอารมณ์ สังคม และทักษะชีวิตของเด็กวัยเรียนรู้ ด้วยเรื่องราวแสนสนุกที่พาเด็กๆ ออกไปสัมผัสประสบการณ์นอกห้องเรียน ผ่านกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวัน พร้อมเรียนรู้คุณค่า ความรัก และความผูกพันในครอบครัวอย่างเป็นธรรมชาติ กุ๋งกิ๋งเที่ยวนา เด็กๆจะได้เรียนรู้ที่มาของข้าว ตั้งแต่ยังเป็นต้นกล้า จนออกรวง เป็นกระบวนการที่สำคัญที่ทำให้เรารู้ว่า ข้าว อาหารหลักของคนไทยตั้งแต่อดีตกาล ที่ไม่เพียงเป็นผลผลิตอันทรงคุณค่า ที่สะท้อนภูมิปัญญาและวิถีชีวิตของไทย แต่ยังมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมอีกด้วย นอกจากนี้ยังเปิดมุมมองให้เด็กๆ เห็นถึงบทบาทของชาวนา ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติ เรื่องราวของกุ๋งกิ๋งและครอบครัว ที่เดินทางไปเยี่ยมคุณลุงคุณป้า ทั้งสองเป็นชาวนา และอาสาพาหลานๆ เที่ยวท้องนา กุ๋งกิ๋งและต้นกล้าได้ขี่ควาย ดำนา กินข้าวจากปิ่นโตที่เถียงนา เจอสัตว์แปลกจากแถวทุ่งนา และที่สำคัญ กุ๋งกิ๋งได้เห็นว่า ชาวนาต้องทำงานหนักเพียงใดกว่าจะได้ข้าวให้เรากิน ต่อไปนี้กุ๋งกิ๋งจะกินข้าวให้หมดทุกเม็ดเลย กุ๋งกิ๋งเที่ยวงานวัด ค่ำวันนี้คุณพ่อคุณแม่พากุ๋งกิ๋งและต้นกล้าไปเที่ยวงานวัด สองพี่น้องตื่นตาตื่นใจไปกับร้านรวงละลานตา และเครื่องเล่นมากมาย มีทั้งสอยดาว ยิงเป้า ลุ้นรางวัล ม้าหมุน และชิงช้าสวรรค์ ทั้งยังมีขนมอร่อยให้เลือกซื้อเยอะแยะเลย กุ๋งกิ๋งชอบไปงานวัดจัง นิทานสนุกที่พาเด็กๆไปรู้จักงานวัด งานรื่นเริงแบบไทยๆ ที่อยู่คู่กับวิถีชีวิตของคนไทยมานาน เด็กๆจะได้เห็นกิจกรรมต่างๆในงานวัด ช่วยให้เข้าใจว่างานวัดไม่ใช่แค่เรื่องสนุก แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยที่เชื่อมโยงผู้คนในชุมชนให้มาเจอกัน อีกทั้งยังช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับบทบาทของงานวัดในสังคมไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เปิดโลกกว้างไปพร้อมกับกุ๋งกิ๋งด้วยนิทานชุด วันหรรษาของกุ๋งกิ๋ง ท้ายเล่มมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้เด็กๆได้เรียนรู้เพิ่มเติมอีกด้วย ใช้ร่วมกับ Reading Pen ได้ ฟังเสียงอ่านโดย คุณนุ่น English Afternoon กุ๋งกิ๋งเที่ยวนา และกุ๋งกิ๋งเที่ยวงานวัด เรื่องโดย มานิสา ปลกวงศ์ ณ อยุธยา ภาพโดย นพดล กำจรไพศาล คำภาษาอังกฤษโดย ดอกเตอร์กาญจนา ชีวาสุขถาวร จากสำนักพิมพ์ Happy Kids บริษัท Plan for Kids จำกัด